สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศิรพัฒน์ อามาสาเลขที่สามสิบห้า
และสมาชิกอีกสองคนนะคะ เด็กหญิงธนิดาเขียวสง่าเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็เด็กหญิงณัฐวิภามันภูศรีที่ สิบเจ็ด ค่ะ โดยเดี๋ยวนะ ข้อมูลแสดงผลผลิตข้าวหอมมะลินะคะ ของนายสุชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น สอง กราฟ ก็คือกราฟเส้นแล้วก็กราฟวงกลมค่ะ แผนภูมิรูปวงกลม โดยกราฟเส้นนะคะ จะแบ่งออกเป็น เป็นแนวตั้งกับแนวนอน แนวนอนจะเป็นปีพศ ส่วนแนว ส่วนแนวตั้งจะเป็นผลผลิตค่ะ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ได้ผลผลิตของนายสุชาตินั้นได้ทั้งหมด แปดร้อย ตันค่ะ ส่วนปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบ ห้าสิบแปด ตันค่ะ ส่วนปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบห้า ตันค่ะ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ตันค่ะ ส่วนปีสุดท้ายนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบสอง ตันค่ะ โดยผลผลผลิตโดยรวมนะคะ จะเป็นทั้งหมด สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตันค่ะ ส่วนแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ จะมีทั้งหมด
ดูของตัวเองนะ <laughs> สิว่าเบิ่งของครูหยัง